สินค้าเข้ามาใหม่ 2 ตัวนะครับ วันนี้มีตัวตัดสายฟูจิกุระนะ ตัวนี้มีกล่องนะครับ รุ่น CT50 นะ มีกล่องนะครับ ตัวแรกนะมีกล่องมีถังเก็บเศษสายไฟเบอร์นะ อีกตัวไม่มีกล่องนะครับ ไม่มีกล่อง ไม่มีถังเก็บเศษสายนะ เดี๋ยวราคาผมลงเอาไว้นะครับ 2 ตัวนี้ราคาต่างกันนะครับ ตัวนี้ถูกกว่านะครับ ไม่มีกล่อง ไม่มีตัวเก็บเศษสายนะ เดี๋ยวเทสตัดสักตัวหนึ่งนะ ยกตัวนี้ออกเลยนะ ตัวนี้ผมจะแถมไปด้วยนะครับ แถมตัวนี้ไปด้วย ลองตัดดูนะครับ ใบมีดคมนะครับ ตัดขาดปกติ 0.7 นะครับ 0.7 องศานะฮะนี่เทสนะครับสไปเลย เรียบร้อยนะครับรอ 0.0 ไหนๆก็ลองแล้ว เทสอบไปในตัวเลยนะ ถ้ายกไม่หักนะผมจะอบเลยนะ แต่ถ้ายกหักแล้ว <laughs> ไม่อบนะ ดีอัดวิดีโอไปด้วยนะ ไม่หักนะ สายก็สั้นไป ระหว่างอบนะครับ ผมมีตัว Fujikura 12S นะครับ ขอปลดกล้องออกจากขานะนี่ 12S นะครับ มีตัวนี้ ตัวนี้นู่น มีพร้อมกล่องด้วยนะครับเนี่ยมีพร้อมกล่องด้วยนะครับ อันนี้อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเอากล้องไว้บนขาตั้งกล้องนิดหนึ่งนะมันร้อนนะครับ ครับ 6 เซตนะครับ อบได้ปกตินะครับ ตัวตัดมี2ตัวนะครับ เดี๋ยวลงราคาเอาไว้นะครับ ลงราคาเอาไว้ที่หน้า Facebook นะครับ ตัวนี้จะราคาถูกลง นิดนึงนะ ผมจะไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องนะ ไม่มีกล่อง ไม่มีถังเก็บเศษสายไฟเบอร์นะฮะ อันนี้จะแถมไปอยู่แล้วนะครับ ตัวจับสายนะครับแถมไปอยู่แล้ว พร้อมน็อตนะ อันนี้ผมถอดน็อตออกนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะแพงกว่า 200-300 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีกล่องนะ ไปพร้อมกล่อง เครื่องสไปซ์ก็มีนะครับ ตัว Keeper 07 ก็มีนะนี่สไปซ์พร้อมกล่องนะครับ จริงๆก็มีตัว CT06 ด้วยนะฮะตัวนี้ราคาถูกลงกว่านิดนึงนะฮะ ถูกลงนิดนึง นิดถูกกว่าเยอะเลยแหละ ถูกกว่าเยอะเลย เป็นมือสองนะครับ สินค้ามือสอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสั่งซื้อผ่านลิงก์ Facebook ได้เลยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ Facebook ไว้ด้วยนะครับ ที่หน้าโพสต์ ประมาณนี้นะครับ ดีครับ